สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและ FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Service Channel ครับ คนบ้าเกษตรครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา พบกับสวนนะครับ สวนลูกแพรครับผม หรือว่าภาษาบ้านนี้เรียกว่าอังกัดครับผม กำลังแตกดอกออกใหม่ครับ ครับท่านผู้ชมสวยงามมาก ฝั่งนั้นกำลังสเปรย์ยาครับผม สเปรย์ฮอร์โมนครับ ฉีดตาดอก ให้ตาดอกมันจับ กับขั้วได้แข็งแรงครับ นี่ครับ ดูครับ ด้านหน้าด้านหลังครับผม ดอกเพียบครับผม ดอกลูกแพรนะครับ ภาษาบ้านนี้เขาเรียกว่าอังคัดครับผม ดกมากครับ จะดกเท่าไหร่เขาก็ไม่เอาครับ ตัดทิ้งอยู่ดีครับ คัดเลือกลูกครับผม ดกมากไม่ดีลูกมันเล็ก เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินชมสวนครับผม เดินชมสวน ตรงนี้ดอกปลีดอกออกมาสวยงามครับ มาดูยาวๆครับดูกันไปยาวๆอย่าเพิ่งเบื่อกันครับ นี่ดูดอกครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามมาก ดูยาวๆครับ ฝั่งนี้ดอกน่าจะเยอะ กำลังจะสเปรย์ดอกครับ ดอกสวยมากครับผม ดูแล้วครับท่านผู้ชม ดอกเพียบครับ เดี๋ยวล่องเพียบครับดอก สวยไหมครับ ผมว่าสุดยอดไม่แพ้ ผลไม้ชนิดใดเหมือนกัน ไม่แพ้ลูกพรุนไม่แพ้เชอรี่ครับ ดอกนี้สวยมาก ดูครับผม ฉีดสเปรย์ครับ กำลังฉีดสเปรย์เร่งดอกครับผม มาแล้วครับสเปรย์ครับ สเปรย์ดอก นี่ครับช่วงนี้จะเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูกาลครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ ทำการดีรุนแล้วครับหรือว่าปิดลูกทิ้ง นะครับสวยงามมาก สวยงามมากครับ กำลังสเปรย์ดอกครับ ยอดครับ มาสเปรย์เสร็จแล้ว เราเอามาเซลฟี่ต่อ ดูครับ แน่นเอียดเลยครับ ทุกตาดอกนี่จะเป็นลูกหมดนะครับ แล้วก็ ตาดอกหนึ่งก็จะ เอาประมาณ3ลูกพอ เอาไม่เกิน3ลูกครับผม แต่ละช่อดอกเราจะเอาไม่เกิน3ลูก แล้วแต่สวนแล้วแต่นายจ้างครับผม บางครั้งก็ เอา4บางนายจ้างก็เอา2 3โอ้ เอาไม่เยอะครับ ถึงจะเยอะลูกเยอะแต่เราไม่เยอะ ดูครับท่านผู้ชม แน่นเอียดเลย ยอด ฝั่งนี้ก็สุดยอดเหมือนกันครับ สวยครับ ดอกนี้สวยงามไม่แพ้ดอกเชอร์รี่ ดอกเชอร์รี่ ดอกไอ้พลีชีพ ครับ อุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ดอกไม้ครับผม ว้าว เดี๋ยวผมจะวิ่งแล้ว จะวิ่ง ว้าว โอ้สุดยอดครับผม โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ท่านรับชมแล้วถ้าชอบใจกดไลค์ครับผม คลิปนี้พอแค่นี้แหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ